ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องดลด่านขุนทดพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับก็ จะเป็นเหรียญรุ่นเจริญพรสองพรหมเทพนะครับหลวงพ่อคูณ กับเจ้าคุณธงชัยนะครับ รุ่นพรหมเทพนะครับเจริญพรนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ วันที่หนึ่งนะครับ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะสร้างด้วยกันสองพิมพ์นะครับก็จะมีเจริญพรกับกิ่งยานนะครับเจริญพรสองกับกิ่งยานสองนะครับ ก็จะสร้างด้วยกันนะครับมีทุกเนื้อนะครับแต่ผมก็จะมามีแบ่งปันเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ ก็จะมีวัตถุประสงค์การสร้างนะครับด้วยกันห้าข้อด้วยกันนะครับ หนึ่งก็เพื่อนำ ถวายเงินปัจจัยนะครับถวายแด่หลวงพ่อคูณนะครับเพื่อสมทบทุนบูรณะวัดบ้านไร่นะครับสองก็เพื่อสมทบทุนก่อสร้างพระหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับในที่วัดบุไผ่นะครับหรือวัดบ้านไร่สองนั่นเองนะครับ เพื่อสมอ่าสามนะครับเพื่อสมทบทุนสร้างโครงการนะครับ เพชรยอดมงกุฎนะครับ พระพรหมมังคลาจารย์และเจ้าคุณธงชัยนะครับวัดไตรมิตรนะครับกทมนะครับ สี่เพื่อสมทบทุนนะครับสร้างอุโบสถ วัดวิหารมงคลนะครับ อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับห้าเพื่อสมทบทุนสร้างวัดนะครับที่ประเทศไต้หวันนะครับก็จะมีวัตถุประสงค์สร้างด้วยกันห้า วัตถุประสงค์ด้วยกันนะครับ ก็เหรียญเจริญพรนี้ก็จะ รายการที่ผมนี่ก็จะสร้างด้วยกันนะครับทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญด้วยกันนะครับ เจริญพรก็ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งในตำนานนะครับของหลวงพ่อคูณพุทธสุโธนะครับก็ จะเป็นเหรียญที่ มีชื่อเสียงนะครับเหรียญเจริญพรนะครับก็จะออกที่วัดแจ้งนอกนะครับถ้าเกิดเป็นเจริญพร ปีสามหกนะครับอันนี้เขาทำเจริญพรสองนะครับ เรามาชมที่กล่องกันนะครับก็จะเขียนเจริญพรสองนะครับ หลวงพ่อคูณพุทธสุโธวัดบ้านไร่นครราชสีมานะครับที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็น มีซีลนะครับแล้วก็จะเขียนหมายเลขห้าหนึ่งนะครับเป็นกำมะหยี่สีชมพูนะครับ ผมจะแกะให้ชมนะครับ เหรียญก็จะเป็นเหรียญปั๊มนะครับก็จะเป็นเหรียญถอดแบบมาจากเหรียญเจริญพรรุ่นแรกนะครับก็ทำแบบพิมพ์ได้สวยงามนะครับ ก็จะเป็นแผ่นทองแดงแผ่นทองคำนะครับแปะที่หน้านะครับเป็นหน้ากากทองคำนะครับ เป็นเนื้อเงินแล้วก็แปะหน้ากากทองคำนะครับก็จะเขียนปลทนะครับ แล้วก็ โค้ดคูณนะครับที่สังกติแล้วก็รันหมายเลขนะครับ เป็นห้าสิบเอ็ดนะครับคุณพระสุโธนะครับเหรียญเป็นแอ่งทะสวยงามนะครับ ก็ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขอบตัดนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนเมตตามหานิยมนะครับก็จะมีโค้ดนะครับตรงคำว่าเมตตานะครับ เป็นยันดวงนะครับเป็นยันเอกหลวงพ่อคูณนะครับก็จะเป็นยันดวงนะครับ วัดบ้านไร่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ครบเก้าสิบเอ็ดปีนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ เรามาชมที่เหรียญนะครับ ผมก็จะลงกล้องให้ชมนะครับ ก็หน้าของท่านก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับเป็นแผ่นทองคำแปะนะครับเนี่ยครับ เนื้อเงินปั๊มแล้วก็จะแผ่นทองคำแปะอีกชั้นหนึ่งนะครับ โค้ดก็ ห้าสิบเอ็ดนะครับ เหรียญสร้างด้วยกันทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเนื้อทองคำเนื้อเนื้อเงินหน้ากากทองคำต่อโค้ดคูณนะครับ ก็จะเขียนวปลนะครับวัดวัดวัดไร่นะครับอันนี้ผม พูดผิดขออภัยด้วยนะครับ เป็นโค้ดต่อเหมือนกันนะครับ เหรียญก็ทำแอ่งได้สวยงามนะครับขอบกระทะนะครับเขียนว่าเจริญพรนะครับ เป็นเส้นสันนะครับ เป็นห่วงตันนะครับ หลวงพ่อคูณพระสุโธนะครับ มาชมข้างหลังนะครับ ก็จะต่อโค้ดนะครับ หน้าคำว่าเมตตานะครับ เมตตามหานิยมนะครับข้างบนนะครับ เป็นยันดวงนะครับเป็นยันเอกลักษณ์หลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ครบ เก้าสิบเอ็ดปีนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะนำมาแบ่งปันนะครับในราคา ราคาต่ำกว่าทุนแน่นอนนะครับ ราคาทุนก็ราคาวัดนะครับเออราคาวัดก็จะ หกพัน บาทนะครับผมก็จะนำมาแบ่งปันนะครับต่ำกว่าทุนก็แบ่งปันในราคา สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับเจริญพรก็เป็นพระพิมพ์หลักนะครับ สามารถนำไปบูชานำไปติดตัวหรือนำไปฝาก อะไรยังไงก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผ่าน ที่พุทธาภิเษกแล้วนะครับ เหรียญสวยงามแน่นอนครับเอาไปจับทองนี่สวยมากเลยครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาที่เพจได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้ง ช่องทางการติดต่อนะครับไว้ข้างล่างของคลิปนะครับ มาแบ่งปันในราคา สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับราคาราคาจอง หกพัน นะครับต่ำก็ราคาจองก็หลายบาทอยู่นะครับ ผมก็จะทิ้งนะครับเป็น ช่องทางการติดต่อข้างล่างของคลิปนะครับก็จะมีเบอร์โทรนะครับมีเพจแล้วก็ มี LINE นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับฝากช่อง YouTube ฝากเพจด้วยนะครับสวัสดีครับ